ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ศูนย์กับ ห้า เจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เน้น ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เจาะ ห้าหนึ่ง ห้าหก เน้น ห้าสอง ห้าแปด ชุด สาม ตัวตัดเล่น สามศูนย์ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ